สวัสดีครับคลิปนี้พามาดู แกะแบบครับ เราเทตอม่อไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ตกมาช่วงบ่ายเราก็จะแกะแบบเพื่อที่จะทำการ ปลูกเหล็กคานนะครับ เป็นคานคอดินนะครับ ตรงนี้ช่างพิรมก็กำลังแกะแบบนะครับ ส่วนทีมมาอยู่ด้านหลังก็กำลังก่อนะครับ ก็เริ่มก่ออิฐแล้วนะครับเดี๋ยวพามารับชมบรรยากาศช่วงบ่ายๆกันครับ เป็นรั้วหน้าบ้านครับ นี่ตอม่อเราเทประมาณสี่สิบเซนครับ มันก็จะเป็นคานนะครับ ดินด้านโน้นจะสูงกว่า มันเลยจะเหมือนคานลอยนะครับ ระดับคือแก ระดับเฮาไทยมาเป็นทองคานนะพุ่นแหละบ่ ทองคานตัวพุ่นเนาะ ครับบรรยากาศครับ บรรยากาศการ ถอดแบบแล้วก็เอาดินถมนะครับ ขุดร่องคานคอดินครับเพื่อที่เราจะทำการปลูกเหล็กคานคอดินของเรานะครับ ระดับท้องคานก็จะอยู่เสมอตัวตัวเดิมนะครับนี่ตัวนี้นะครับ นี่ส่วนอันนี้ก็เริ่มงานก่อแล้วครับ ก็เริ่มจะก่ออิฐนะครับแล้วก็ฝากหนวดกุ้งนะครับ เพื่อยึด ระหว่างตัว ผนังก่ออิฐกับเสานะครับ สามสิบเซนนะครับ คานของเรานะครับมีขนาด ลึกสามสิบเซนครับกว้างสิบห้านะครับ แต่เขาบริใส่น้ำเอาน้ำมามาไว้เลยครับ น้ำมามาทานหลากเข้าไปนะ อ๋อดินดินทางนี้มันมันสโลปลงตัวมันเลยเป็นเบิง เป็นเบิงคือกับมัน มันลอย ครับ ตอม่อก็มีขนาด สิบห้า เซนคูณสิบห้า เซนนะครับส่วนเสาแกนหรือว่าเสาเมนหลักนะครับก็จะเป็นเหล็ก อาร์ บี เก้ามิลนะครับ เอส อาร์ ยี่สิบสี่นะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับก็ร้อนเอาการที่กันนะครับ บรรยากาศทำงานนะครับในช่วงบ่าย บ่ายสองครึ่งนะครับ
เน่า ไม่ได้ยินเสียงเลยเว้ย ตื่นแล้วหำ ตื่นแล้วบ่
ด้านโน้นครับก็กำลังทำงานก่ออิฐนะครับเป็นงานก่ออิฐวันแรกนะครับ สี่สิบหกเมตรแรกนะครับเฟสแรกเราจะเริ่มต้นจาก ตรงศาลเพียงตาไปเลยนะครับตามโฉนดไปเลยนะครับ สี่สิบหกเมตรนะครับ ส่วนหน้าบ้านของเรานะครับเราจะเว้นประตูไว้ นะครับเว้นประตูไว้สี่เมตรนะครับความยาวทั้งหมดก็สิบแปดเมตรเจ็ดสิบสองเซนนะครับ หัวหมุดสุดท้ายคือศูนย์กลางหัวโฉนดเลยนะครับจะได้ไม่มีปัญหากันนะครับแต่ว่า แปลง แปลงนี้กับแปลงนั้นคือน้ากับหลานกันนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เราก็จะขุดลงนะครับเพื่อที่จะ ให้มันได้ระดับท้องคานนะครับ ให้อยู่ตรงหัว เสาตอม่อเรานะครับ ดินแต่ลงไปจากเส้นเส้นเส้นเครื่องก็ได้ไอ้ ขาดินทมไม่ได้ไอ้นี่ แข็งเลยเนาะ ขารถมาเที่ยวเด้ นี่รถเที่ยวแต่ส้นนี่นี่ ก็เป็นบรรยากาศการทำงานครับ วันพุธที่ ยี่สิบนะครับ แดดร้อนครับ แบบตอม่อเราก็ใช้ฟิล์มดำนะครับ ใช้ฟิล์มดำส่วนเสานะครับเราจะใช้แบบ พลาสติกนะครับ อิฐเราก็ไว้สองโซนนะครับโซนด้านท้ายแล้วก็โซนนั้น ตรงกลางๆนะครับ โซนนี้เป็นงานก่อนะครับ ก่ออิฐหาลาย ช่างไก่หลังจาก หายไปนานครับทำนาปรังนะครับ ก็มาแล้วนะครับนี่ ช่างไก่ในตำนาน ตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ <laughs> หัวยังเม็ก เอาไอ้บอกว่าผิดเด้ ช่างไก่ในตำนาน ตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ไหมแต่ว่าถ้าถ้าในตำนานเฉยๆนี่คือตายแล้วเนี่ยลูกพี่ เนี่ยเป็น กำลังผสมปูนครับพี่น้อง ก็แผงละสองเมตร เศษๆนะครับสองเมตรสิบสอง สองเมตรสิบห้านะครับ แล้วแต่หมุดโฉนดนะครับทำไมถึงว่าอย่างนั้นนะครับโฉนด ตัวแรกนะครับ ไปถึงตัวที่หลังช่างเข้มนะครับ ก็จะเป็นโฉนดอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศการทำงานครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศไซต์งานครับก็มาถ่ายให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับเป็น งาน เทเสาตอม่อตั้งแต่เมื่อวานนะครับเราไม่ได้ถ่ายให้รับชมนะครับ เทเสาตอม่อแล้วแกะแบบแล้วเราก็เกลี่ยดินนะครับเกลี่ยดินออกเพื่อที่จะทำการ ผูกเหล็กวางแนวนะครับ ในโซนหน้าบ้านโซนนี้นะครับ แล้วก็โซนด้านโน้นนะครับ คลิปนี้ก็มาทักทายพี่น้องนะครับจะได้ไม่เหงานะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์สนับสนุนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ